รู้หรือไม่กว่าจะมาเป็นน้ำมันชนิดต่างๆครับมันมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยววันนี้ LOGISTICS MAN พาทุกท่านไปรับชมมาดูกันครับว่าน้ำมันดีเซลหรือน้ำมันเบนซินเนี่ยมันมาจากน้ำมันดิบได้ยังไงนะครับอันดับแรกเลยครับน้ำมันดิบเนี่ยครับถูกขุดขึ้นมาจากใต้ดินครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะทำให้น้ำมันมีความร้อนสูงครับประมาณสามร้อยเจ็ดสิบองศาแล้วก็ส่งไปที่หอกลั่นแบบนี้เลยด้วยการให้ความร้อนที่สูงขนาดนี้นะครับจากน้ำมันของเหลวก็จะกลายเป็นไอหลังจากนั้นครับก็จะกลายเป็นโมเลกุลที่แบ่งกันเป็นชั้นแบบนี้ครับตัวที่เบาเนี่ยก็จะลอยขึ้นด้านบนตัวตัวที่หนักเนี่ยก็จะอยู่ด้านล่างนะครับบนสุดก็จะกลายเป็นปิโตรเลียมแก๊สนะครับหรือว่าเป็นแก๊สที่หุงต้มแบบนี้ด้านล่างถัดลงมาก็จะเป็นแก๊สโซลีนหรือว่าน้ำมันที่เอามาเติมรถนั่นเองหรือว่าน้ำมันเบนซินถัดลงมาอีกชั้นเรียกว่านาฟท่านะครับตัวนี้แหละครับเป็นตัวที่เอามาผลิตพลาสติกที่เราใช้กันอยู่ทุกวันถัดลงมาก็จะเป็นพาราฟินครับเป็นน้ำมันที่เอาไว้เติมพวกเครื่องบินนะครับถัดลงมาอีกนิดนึงเป็นน้ำมันดีเซลครับที่เอามาใช้กับรถกระบะรถบรรทุกหรือว่ารถที่ต้องใช้ดีเซลนั่นเองยังไม่หมดครับถัดมาอีกนิดนึงก็คือน้ำมัน
กัน ด้วย
heavy fuel oil คือน้ำมันที่เติมในเรือขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ครับน้ำมันเตานั่นเองลงมาเกือบจะท้ายสุดครับน้ำมันตัวนี้เขามาทำเป็น lubricant หรือว่าน้ำมันหล่อลื่นน้ำมันเครื่องต่างๆที่ใช้ในเครื่องยนต์นั่นเองแล้วก็ท้ายสุดครับตัวนี้ bitumen หรือว่าแอสพาลหรือว่ายางมะตอยที่เรารู้จักกันดีครับตัวนี้เอามาทำถนนทำอะไรก็มาจากน้ำมันนะครับเห็นไหมครับว่าน้ำมันนั้นมีความสำคัญมากๆจากน้ำมันดิบที่อยู่ใต้ดินครับสู่พลังงานที่ใช้ขับเคลื่อนโลกในปัจจุบันนั่นเองนะครับและก่อนจากไปในวันนี้นะครับ LOGISTICS MAN มี product พิเศษครับที่จะมาแนะนำทุกท่านคือถุงหินหอมที่ทำมาจากหินภูเขาไฟนะครับแล้วมีกลิ่นหอมออกมาด้วยสามารถดูดกลิ่นอับกลิ่นเหม็นในรถนะครับกลิ่นแบบนี้จะติดตัวเวลาคุณเดินออกจากรถด้วยนะใครที่สนใจอย่าลืมเข้าไปตะกร้าหน้าช่องได้เลยนะครับแล้ววันนี้ใครชอบคลิปดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กด follow ให้กับ LOGISTICS MAN ด้วยนะครับสวัสดีครับ